Bad girls make 'em say wow. Bad girls make 'em say. Bad girls make 'em say wow. Bad girls make 'em say wow. I like it, like it, I like it, like it, like it, like. I don't need a boyfriend. Nah, nah, nah. Stop looking. I don't need a boyfriend. Nah, nah, nah. Stop looking. Bad girls make 'em say. Bad girls make 'em say wow.
สวัสดีครับ Autospinn นี้เรามาอยู่กันที่งานทดสอบรถ ORA Good Cat รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งในทริปนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีทั้ง 3 รุ่นย่อยเลย ก็คือในรุ่น Pro รุ่น Ultra แล้วก็รุ่น GT นะครับ ในเรื่องของราคาครับ ในรุ่น Pro เนี่ยราคา 799,000 บาท ส่วนในรุ่น Ultra 899,000 บาท และในรุ่นท็อปสุดหรือว่ารุ่น GT นะครับ 1,099,000 บาทครับ การทดสอบในครั้งนี้เนี่ย Autospinn ได้นำรุ่นเริ่มต้น หรือว่าในรุ่น Pro มาขับทดสอบครับ เรามาดูออปชันในรุ่น Pro กันก่อนว่าเขามีออปชันอะไรมาให้บ้าง แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ดูว่าแต่ละรุ่นมีจุดแตกต่างอย่างไรบ้างครับ แต่สิ่งที่มีเหมือนกันก็คือขนาดของตัวแบตเตอรี่ครับ มีความจุอยู่ที่ 57.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งในรุ่นใหม่นี้เนี่ยเขาได้มีขนาดแบตเตอรี่เท่ากันทั้ง 3 รุ่นเลย หากเป็นในรุ่นก่อนเขาจะแยกกันใช่ไหมระหว่างรุ่น 400 กับรุ่น 500 โดยในรุ่นก่อนเนี่ยรุ่น 400 เขาจะได้ขนาดความจุของแบตเนี่ยอยู่ที่ 47.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนในรุ่น 500 เนี่ยจะใช้เป็นแบตเตอรี่ NMC นะครับ ขนาดความจุอยู่ที่ 63 กิโลวัตต์ชั่วโมง อันนี้ใช้เป็นขนาดแบตเตอรี่เท่ากันหมดเลย แต่ระยะทางในการวิ่งนะครับจะมีความแตกต่างกันครับ หากเป็นในรุ่น Pro และรุ่น Ultra เนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ระยะทาง 480 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC ครับ ส่วนในรุ่น GT จะวิ่งได้ที่ระยะทาง 460 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC ความแรงของในรุ่น GT ก็จะแตกต่างกันไปด้วย มาเรามาดูออปชันในรุ่นเริ่มต้นกันว่าคุณจะได้อะไรบ้างครับ ในรุ่น Pro นี้เนี่ยตัวไฟหน้าของเขาจะล้อมรอบด้วยไฟ Daytime Running Light ครับ เป็นไฟแบบ Intelligent ซึ่งไฟหน้าทั้ง 3 รุ่นจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลย สวยงามมาก แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปรับไฟสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติด้วย แล้วก็จะล้อมรอบด้วยกรอบสีเงินโครเมียมตรงนี้ ตัวกันชนด้านหน้านะครับจะเป็นแบบปิดตายเลยตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง และในรุ่นเริ่มต้นนี้เนี่ยคุณก็จะได้กล้องรอบคัน ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวามีให้ครบเลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถมองเห็นตัวรถเนี่ยได้แบบรอบคันเลยทีเดียวครับ ที่ด้านบนของกระจกจะมีกล้องให้ด้วย กล้องตัวนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการตรวจจับวัตถุตรวจจับรถยนต์เส้นเลนถนน ใช้กล้องตัวนี้ในการตรวจจับนั่นเองถัดลงมาด้านล่างครับ ตรงนี้จะตกแต่งด้วยชิ้นสีเงินโครเมียม เอาเป็นประมาณนี้นะด้านหน้าก็จะเหมือนกับในรุ่นก่อนเลย ก่อน Minor Change เนี่ยก็จะมาในดีไซน์แบบนี้ ในส่วนของด้านข้างครับ รุ่น Pro และรุ่น Ultra จะได้ล้อแม็กลายเดียวกันนะครับ เป็นขนาด 18 นิ้ว ยางที่เขาให้มาเนี่ย 215 50 R18 กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ในตัวครับ แล้วก็ด้านล่างของเขาเนี่ยจะมีกล้องให้ด้วย ที่ด้านบนของหลังคา มีซันรูฟมาให้ตั้งแต่ในรุ่นเริ่มต้นแล้วนะครับ เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามด้วย และอีกหนึ่งจุดของความแตกต่างเลยนะครับ ก็คือในรุ่นเริ่มต้นนี้เขายังไม่ให้ระบบ V2L แต่ถ้าเป็นรุ่น Ultra และรุ่น GT คุณจะได้ระบบ V2L ด้านท้ายโดดเด่นเหมือนเดิมตามสไตล์ของ ORA Good Cat ตัวไฟท้ายของเขาและไฟเบรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เป็นเส้นยาวๆเลย ส่วนไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ที่มุมฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา มีกล้องให้ นี่กล้องก็จะอยู่ตรงนี้ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ส่วนระบบจอดรถ 3 รูปแบบในรุ่น Pro ยังไม่ได้ จะต้องเป็นรุ่น Ultra และรุ่น GT คุณถึงจะได้ระบบจอดรถ 3 รูปแบบของเขาการเปิดฝาท้ายเหมือนเดิมเลย แบบ manual มืออ้อที่ปัดน้ำฝนหลังยังไม่มีมาให้เหมือนเดิมนะ แต่เส้นไล่ฝ้ามีมาให้นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็มีขนาดที่เพียงพอต่อการใช้งาน แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แผ่นบังสายตาตรงนี้อันเล็กๆ เราสามารถดึงออกได้ เปิดขึ้นมาด้านล่างนะครับเขาก็จะมีเป็นชุดปะยางเติมลมให้ แต่ว่าจะไม่มีเป็นยางอะไหล่ให้นะ แล้วก็จะมีสายนี่ Portable Charger สำหรับการชาร์จกับไฟ AC ปลั๊กไฟบ้านปกติ สามารถใช้ปลั๊กตัวนี้ได้ ด้านหลังเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ระหว่างในรุ่นก่อนกับรุ่นใหม่นี้ครับ ในส่วนของภายในนะครับตัวเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมเลย อย่างคันนี้เป็นตัวถังสีเขียวพิตาชิโอใช่ไหมภายในคุณก็จะได้เป็นเบาะลายๆแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหนัง และตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับหนังกลับ สวยงามนะ ภายในของแต่ละรุ่นก็ต้องบอกว่าสีเนี่ยจะแตกต่าง ขึ้นอยู่กับว่าสีตัวถังภายนอกเป็นแบบไหน อย่างอันนี้สีข้างนอกเป็นสีเขียว ข้างในเขาก็จะตกแต่งด้วยสีเขียวนะครับแอร์ด้านหลังไม่มีให้มีแค่ช่องจ่ายไฟสำหรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือเป็น USB มีให้ 1 จุดเท่านั้น แล้วก็กระเป๋าหลังเบาะมีให้ องศาท่านั่งนะครับก็จะเหมือนกับในรุ่นก่อนเลย นั่งได้ก็ถือว่าสบาย มีพื้นที่วางขาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ศีรษะยังไม่ติดกับเพดาน ผมสูง 175 เซนติเมตรยังนั่งได้สบายอยู่ มีที่หัวตรงนี้ด้วย ในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับ หากเราไปเทียบกับในรุ่นก่อนจะคล้ายๆกัน หากคุณไม่สังเกตว่าหัวเกียร์ตรงนี้มันหายไป ในรุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นเกียร์แบบบิด แต่เขาได้ย้ายมาไว้บริเวณตรงคอพวงมาลัยนี่ก็คือหลังพวงมาลัยนะครับ อันนี้คือตำแหน่งเกียร์ก็จะมีเกียร์ N เกียร์ R เกียร์ D เกียร์ P นะครับ เกียร์ P ก็คือการกดปุ่มตรงปลายก้านเข้าไป ส่วนตรงนี้เป็นอะไร ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่มี wireless charge ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ที่วางโทรศัพท์ธรรมดา แต่ถ้าเป็นในรุ่นที่สูงกว่านี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น wireless charge นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบโล่งๆเลย ส่วนหน้าจอนะครับจะมีขนาดอยู่ที่เอาแบบเป็นรวมๆนะเขาจะเป็นจอเดียวติดกันก็คือ 17.25 นิ้ว แต่ข้างในเนี่ยเขาก็จะแยกออกเป็นตัวจอเรือนไมล์ตรงนี้ขนาด 7 นิ้ว และตรงนี้ 10.25 นิ้ว ความคมชัดก็คือเหมือนเดิมนะ เอาจริงมันไม่ได้ชัดมาก แต่ก็มองเห็นรู้เรื่องทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนฟอนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังสือแบบเล็กๆ ในจังหวะของการใช้งานเนี่ยด้วยความที่เขาไม่มีปุ่มแยกออกมาทำให้ฟังก์ชันต่างๆ การใช้งานต่างๆเนี่ยเขาไปรวมอยู่ที่หน้าจอ การใช้งานแรกๆเนี่ยก็จะสับสนงงๆอยู่นิดนึง เพราะว่ามันไปรวมอยู่ที่หน้าจอ ประกอบกับเวลาเราขับเนี่ยเราต้องเอามือจิ้ม อาจจะต้องละสายตามามองที่ตรงนี้ แรก ๆ อาจจะใช้งานยาก แต่พอเราใช้งานไปสักพักหนึ่งรู้ว่าตำแหน่งไหนมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะทำให้การใช้งานของเราอะง่ายขึ้น ส่วนหน้าจอตรงนี้เนี่ยนอกจากจะดูพวกความเร็วแล้ว เราก็ดูปริมาณแบตก็ได้ หรือว่าการใช้ไฟเราสามารถดูที่ตรงนี้ได้ ว่าในแต่ละจังหวะของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน เมื่อเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอยครับหน้าจอตรงกลางจะตัดมาเป็นกล้องรอบคัน แล้วก็จะมีเสียงดังติ้งติ้งติ้งอยู่ข้างนอก เพื่อเตือนให้รอบข้างรู้ว่ารถเราเนี่ยกำลังจะเคลื่อนที่หรือว่ากำลังจะถอย แล้วก็ตัวจอของเขายังสามารถเข้าไปตั้งค่าระบบต่างๆได้ด้วย เพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาไปรวมอยู่ที่หน้าจอทั้งหมดเลย เวลาใช้งานเนี่ยคุณก็จะต้องเข้ามาที่หน้าจอตรงนี้ แล้วก็จิ้มที่รูปรถตรงนี้ทำอะไรได้บ้างมาเรามาดูกันเลย เอาแบบคร่าวๆพอนะ ตัวพวงมาลัยนะครับคุณสามารถตั้งได้ 3 ระดับก็คือจะให้มันเบาหรือว่ามันสบายหรือสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยก็คือพวงมาลัยเขาจะตึงมือเลย ระบบตัวช่วยด้านหน้ามีอะไรบ้างอ่ะก็คือหลีกเลี่ยงการชนจะให้เขาเบรกหรือไม่เบรกความไวในการเตือนเราเลือกได้ ตัวช่วยให้อยู่ในเลนนะครับ หากเราขับเข้าใกล้รถใหญ่ เขาจะช่วยเบี่ยงรถเราอะให้ออกจากรถใหญ่ แต่การเบี่ยงนี้เนี่ยเรายังอยู่ในเลนของเรา แต่แค่ไปชิดอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเอง พอเราเคลื่อนที่ผ่านไปแล้ว เขาก็จะเอารถของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางเลนเหมือนเดิม ซึ่งเราสามารถเข้ามาเปิดปิดระบบนี้ได้ด้วย รวมไปถึงเวลาเขาเตือนเนี่ยจะให้มันเตือนแบบสั่นสะเทือน หรือว่ามีเสียงความไวในการเตือนเลือกได้เหมือนกัน มีระบบอ่านป้ายจราจรด้วย หากเราวิ่งเกินที่กฎหมายเขากำหนด เขาก็จะมีเสียงเตือน แต่เราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ว่าจะให้มันเปิดปิดระบบนี้หรือเปล่า การเปิดปิดระบบโฮเบรกก็เหมือนกันนะครับ เราจะต้องเข้ามาตั้งค่าที่ตัวหน้าจอ แล้วจอของเขาเนี่ยยังรองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay เราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้าไปที่หน้าจอได้เลย เวลาเราเปิดแผนที่นำทางเนี่ยเขาก็จะโชว์ที่หน้าจอ ส่วน blind spot อะไรพวกนี้รุ่นเริ่มต้นจะไม่มีมาให้ครับ เรามาต่อกันที่รุ่น Ultra ราคา 899,000 บาทนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีออปชันที่เพิ่มขึ้นจากในรุ่น Pro แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือขนาดแบตเตอรี่เท่ากัน แล้วก็ใช้มอเตอร์เดียวกันอ่ะมาพูดถึงแรงม้าแรงบิดกันหน่อย ในรุ่น Pro และรุ่น Ultra เนี่ยเขาก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 143 แรงม้า ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 171 นิวตันเมตร อันนี้ 2 รุ่นจะเหมือนกัน มาเรามาดูออปชันที่จะได้เพิ่มในรุ่นนี้บ้าง ด้านหน้านะครับคุณจะเห็นว่ามันเหมือนกันเลย มีกล้องให้รอบคันไฟหน้าเหมือนกัน แต่สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือระบบ V2L ครับ นี่เขาเพิ่มมาแล้วในรุ่น Ultra นะครับ ส่วนดีไซน์ทางด้านท้ายนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหมือนกันหมดเลยที่ปัดน้ำฝนหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่มีมาให้ และอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มมาก็คือระบบการจอดรถ 3 รูปแบบในรุ่น Ultra เขามีให้ 3 รูปแบบมีอะไรบ้างก็คือการจอดแบบซองตรงๆ ซองเฉียงๆ แล้วก็การจอดแบบขนานข้างรุ่น Ultra มีมาให้ละในส่วนของภายในนะครับหลักๆ แล้วที่เขาเพิ่มให้ก็คือตัว Wireless Charge แค่เอาโทรศัพท์ไปวางตรงนี้ นี่ชาร์จให้แล้ว แล้วก็ตัว Wireless Charge ของเขาเนี่ย ถ้าเป็นในรุ่นก่อนจะอยู่ที่ 15 วัตต์ แต่รุ่นใหม่นี้ 50 วัตต์ ซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็ชาร์จได้ไวมากๆด้วย แล้วก็เบาะของเขายังมีระบบนวดให้ด้วย รุ่นนี้มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ Blind Spot มีมาให้นะครับ ระบบต่างๆมีมาให้ด้วยอ๋อแล้วผมลืมบอกไปครับว่าใน New ORA Good Cat นี้เนี่ยเขาได้เพิ่มระบบป้องกันการชนครั้งที่2อ่ะระบบนี้มันทำงานยังไง สมมุติว่ารถของเราอะเกิดอุบัติเหตุครั้งแรกไปแล้วถูกไหมมันมีโอกาสที่รถอาจจะไหลไปชนซ้ำครั้งที่ 2 ได้ แต่ในรุ่นนี้เขาได้ป้องกันการชนครั้งที่ 2 ครั้งแรกไม่รู้แหละว่าคุณจะชนด้วยสาเหตุอะไร แต่พอชนเสร็จแล้วอ่ะรถเขาก็จะไม่ไหลเพื่อไปเกิดอุบัติเหตุครั้งที่ 2 นั่นเอง ซึ่งในอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่เขาใส่มาให้ในรุ่นใหม่นี้แล้วด้วยสำหรับระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นจากในรุ่น Pro นะครับก็จะมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในภาวะฉุกเฉินครับระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตาขณะถอยหลังหรือว่า RCTA ระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลังหรือ RCTB ระบบแจ้งเตือนการเปิดประตูเซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุด ส่วนเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยในรุ่น Pro จะมี 4 จุดครับส่วนรุ่น Ultra และรุ่น GT จะมี 6 จุดครับเรามาต่อกันที่รุ่นสุดท้ายกับรุ่น GT ครับในราคา 1,99,000 นะครับรุ่นนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าจะมากกว่า ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้าครับแรงบิด 250 นิวตันเมตร ซึ่งเขาใช้เป็นมอเตอร์ตัวเดียวกันกับใน 2 รุ่นเมื่อกี้นั่นแหละ แต่เขาแค่มีการปรับจูนให้มันมีความแรงมากขึ้น แบตเตอรี่ขนาดเท่ากัน แต่จะวิ่งได้ที่ระยะทางน้อยกว่า เพราะว่ามอเตอร์เขาแรงกว่ามันจะกินไฟกว่า ซึ่งเจ้าคันนี้เนี่ยจะวิ่งได้ที่ระยะทาง 460 กิโลเมตรจะน้อยกว่า 2 รุ่นเมื่อกี้ 20 กิโลเมตรนั่นเอง เป็นมาตรฐาน NEDC เหมือนกัน เรามาดูดีไซน์ภายนอกครับ ในรุ่นนี้เขาจะใช้สีเหลืองเข้ามาตกแต่ง ในส่วนของกันชนเนี่ย หากเราเทียบเลยนะ 2 คันนี้เห็นไหมกันชนจะมีความแตกต่างกัน อันนี้จะมีความสปอร์ตมากกว่า ก็คือเขาจะเพิ่มชุดตรงนี้เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะเป็นช่องสำหรับรับอากาศนะครับ และอากาศเนี่ยมันก็จะมาไหลผ่านรูตรงนี้ แล้วก็จะใช้เป็นสีเหลืองตรงนี้พร้อมกับคำว่า GT เข้ามาตกแต่งด้วย ซึ่งตัวถังสีดำเนี่ยมันจะโดดเด่นมากๆนะพอใส่สีเหลืองเข้าไป แต่เขาก็ยังมีตัวถังที่เป็นสีเทาเหมือนกับในรุ่น GT ก่อน อันนั้นก็ยังมีเหมือนกัน กล้องมีให้แบบรอบคันเลย แล้วก็กล้องด้านบน กล้องด้านหน้ามีมาให้ครบเลย ดีไซน์ไฟหน้าจะเหมือนกันเลย แตกต่างกันที่กันชนเห็นไหมอ่ะเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่โดดเด่นมากๆ กระจกมองข้างใช้เป็นสีเหลืองเลยด้านบน ด้านล่างมีกล้องแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ส่วนตัวล้อมีขนาดเท่ากันครับ 18 นิ้ว แต่ลวดลายของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน นี่จะใช้เป็นสีดำปัดหน้าด้วยสีเงิน แล้วก็ใช้สีเหลืองเข้ามาตกแต่ง รวมไปถึงตัวคาลิเปอร์ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นสีเหลือง ในรุ่นนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับในเรื่องของตัวโช้คอัพด้วย เพราะว่ากำลังของเขามันแรงกว่า มีการปรับเซตให้มันตอบโจทย์การใช้งาน มีสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมกับคำว่า GT เล่นลวดลายสีเหลืองเหมือนกัน และถ้าเรามองลอดเข้าไปข้างในตรงนี้เนี่ยเขาก็จะตกแต่งด้วยสีเหลืองนะครับเล่นโทนสีสีเหลือง ที่ปัดน้ำฝนหลังไม่มีเหมือนกัน แล้วก็จะมี นี่เป็นโลโก้คำว่า GT แปะมาให้ตรงนี้ ในขณะที่ 2 รุ่นแรกจะไม่มีมาให้นะ ถัดลงมาด้านล่างจะเป็นชุด diffuser ครับ ถ้าเป็นใน 2 รุ่นก่อนจะเป็นแบบเรียบๆ อันนี้จะมาเป็นครีบ ซึ่งเป็นครีบสีเหลือง ตรงนี้เนี่ยตกแต่งคล้ายๆกับลาย Kevlar ด้านๆแต่ไม่ใช่เป็นผ้า Kevlar จริงนะ เป็นชิ้นพลาสติก เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ กล้องด้านหลังมีมาให้นะครับ ฝาท้าย นี่ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า เท่ๆเลยนะครับ ส่วนยางอะไหล่อะไรพวกนี้เขาก็ไม่มีมาให้เหมือนเดิม ให้มาเป็นชุดปะยางเติมลม แล้วก็สายชาร์จสำหรับเสียบปลั๊กไฟบ้านของเรานั่นเองครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ระบบ V2L นะครับ คือเขาจะสามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 3,300 วัตต์นั่นเอง นี่เห็นไหมเขาจะต่อสายออกไปที่เครื่องเสียงนะครับ ครับสำหรับภายในนะครับตัวโทนสีของเขาดุดันมากๆ รวมไปถึงการตกแต่งภายในบอกเลยว่ามันดูสปอร์ตด้วย ตัวเบาะนี่เบาะคู่หน้านะครับจะมาเป็นแบบชิ้นเดียวก็คือเป็นเบาะแบบสปอร์ตเลย ตัวหัวหมอนจะไม่สามารถแยกได้ ต่างจากใน 2 รุ่นแรก และมีคำว่า GT ปักมาให้ด้วย ไม่ใช่แค่ข้างหน้านะ เบาะหลังก็ปักคำว่า GT ให้นะครับและเขาจะใช้เป็นผ้าหนังกลับ แล้วก็ข้างๆของเขาจะเดินขอบด้วยสีเหลืองมันดูสวยนะมันดูเท่ตรงนี้แล้วก็โทนสีของเขาอ่ะจะเป็นสีดำเลยเนี่ยเห็นไหมตรงหลังคาตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็มีหลังคาซันรูฟด้วยอ่ะผมลืมเปิดให้ดูนะเปิดยังไงนี่เขาจะเปิดฐานรองด้านล่างก่อน แบบนี้ ปุ่มเขาจะแยกกันนะครับ ส่วนปุ่มทางฝั่งขวาเนี่ยคุณก็จะสามารถเปิดกระจกได้นี่กดเปิดกระจก ประมาณนี้กระจกที่มองไปด้านหลังยังไม่ใช่แบบตัดแสงนะเป็นแบบ manual มือส่วน blind spot อะไรพวกนี้มีมาให้หมดเลยชุดคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยสีเหลืองนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอามือไปลูบๆอ่ะมันจะเป็นแบบหนังสักๆคล้ายๆกับหนังกลับมันดูเท่อะนอกจากการขับขี่ที่มันจะได้มอเตอร์ไฟฟ้าที่มันแรงขึ้นแล้วนะครับโหมดการขับขี่ในรุ่นนี้จะมีอยู่ 6 โหมด ถ้าเป็นใน 2 รุ่นแรกนะครับเขาจะมีแค่ 5 โหมด 5 โหมดมีอะไรบ้างอ่ะก็คือ Eco Eco Plus Normal Sport และ Auto ส่วนในรุ่นนี้เขาเพิ่ม Individual เข้ามา ก็คือเราสามารถเข้าไป custom ได้ว่าจะให้น้ำหนักพวงมาลัยเป็นแบบไหนกำลังเครื่องยนต์เป็นแบบไหนนะอันนี้ก็คือ 1 จุดของความแตกต่าง ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยจัดเต็มเทียบเท่ากับในรุ่น Ultra เลยครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการขับขี่กันนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถจากสระบุรีกลับที่กรุงเทพนะครับระยะทางก็อยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรกว่าๆตอนนี้ผมก็ reset หน้าจอเป็นศูนย์แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับกิโลเลยนะครับว่ามันจะใช้ไฟแค่ไหนนะครับตอนสตาร์ทตอนนี้เนี่ยไฟของผมเหลืออยู่ 67% เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถึงที่หมายแล้วจะวิ่งที่ระยะทางกี่กิโลเมตรแล้วไฟเนี่ยมันจะเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับครับตอนนี้เราก็ขับออกมากันสักพักแล้วนะครับโหมดการขับขี่ในรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 โหมดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันทั้ง 5 โหมดเลย เริ่มกันที่โหมดประหยัดก่อนนะครับหรือว่าโหมด Eco โหมดนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านก็น่าจะทราบกันดีนะครับ เพราะว่าเป็นโหมดสำหรับการขับขี่แบบประหยัดคันเร่งเนี่ยจะมีความหน่วงๆหน่อย ถ้าเทียบกับในโหมดอื่น ๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมดประหยัดแล้ววิธีการปรับโหมดของเราเนี่ยก็คือเข้ามาที่หน้าจอนะก็คือเขาจะควบคุมที่ตัวหน้าจอหมดเลย จะไม่มีปุ่มแยกที่เราเห็นตรงนี้คือปุ่มแอร์ในโหมดประหยัดเนี่ยจังหวะที่เราเหยียบคันเร่งเอาจริงๆแล้วมันลื่นไหลได้ดีครับไม่ได้รู้สึกว่าคันเร่งมันหน่วงมากเดี๋ยวผมจะลองกดคันเร่งนะ 3 2 1 ไป เนี่ยความเร็วเขาก็พุ่งให้นะไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดเลย เนี่ยเหยียบแป๊บเดียวความเร็วมาเกือบ120แล้วเห็นไหม อ่ะข้างหน้าทางโค้ง ลองเข้าโค้งสัก80โค้งลึกนะตรงนี้75 test ระบบช่วงล่างกันหน่อย เอาจริงไม่หลุดนะยังพอได้เมื่อกี้โค้งลึกมากเนี่ยแรงสั่นสะเทือนเมื่อขับบนทางขรุขระผมว่าช่วงล่างเขาซับได้ดีอัตราเร่งในโหมด Eco ใช้ได้เลยนะถ้าให้ผมแนะนำนะผมว่าโหมดนี้เนี่ยเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยขับต่างจังหวัดทางโล่งรถติดเหมาะเลยแล้วก็ยังเป็นโหมดที่ประหยัดพลังงานด้วยแต่การที่เราจะใช้โหมดนี้ให้ประหยัดที่สุดเนี่ยก็คือเราต้องใช้คันเร่งให้มันเหมาะสมด้วยถ้าเราอยู่ในโหมดประหยัดแต่เราไปตะบี้ตะบันเหยียบคันเร่งยังไงมันก็กินไฟเราต้องทำความเข้าใจของแต่ละโหมดอันนี้โหมด Eco ไปละเดี๋ยวเรามาในโหมด Eco Plus Eco ประหยัดแล้วใช่ไหมมี Eco Plus อีกแต่เงื่อนไขการใช้งานในโหมดนี้ครับเราต้องขับต่ำกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่งั้นเขาจะเข้าโหมดนี้ไม่ได้ จิ้มไปที่ Eco Plus ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะยอมรับให้เรากดถ้าเราใช้ความเร็วมากกว่า 60 เนี่ยกดไปแล้วมันจะเด้งออกพอเรากดเข้า Eco Plus แล้วนะครับเราก็จะเติมคันเร่งไปได้เลยหลักการทำงานของในโหมด Eco Plus นี้เนี่ยเขาจะควบคุมความเร็วไม่ให้เกิน 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเขาจะเข้ามาควบคุมการทำงานของตัวคอมแอร์ครับเพื่อไม่ให้คอมแอร์เนี่ยมันกินไฟเยอะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของความเย็นของแอร์เรานะถ้าวิ่งในโหมดนี้เนี่ยแอร์จะไม่ค่อยเย็นเดี๋ยวผมจะลองทำ top speed ในโหมดนี้ดูว่าได้เท่าไหร่ จะอยู่ที่ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมตอนนี้ตันแล้วนะผมเหยียบไม่ไปละคันเร่งผมเหยียบค้างไว้อยู่แต่เขาจะวิ่งแค่เท่านี้โหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่เอาไว้ใช้สำหรับกรณีที่แบตรถของเรามันใกล้หมดแล้วแล้วเรากำลังมองหาตู้ชาร์จขับไปหาตู้ชาร์จเราสามารถใช้โหมดนี้ได้เพื่อให้รถมันประหยัดไฟมากขึ้นมาเรามาต่อกันที่โหมด normal นะครับหรือว่าโหมดปกติของรถคันนี้ครับโหมดนี้เนี่ยก็คันเร่งจะไวกว่าในโหมด Eco และก็ Eco Plus พอปรับมาเนี่ยคันเร่งติดเท้ามากขึ้นจังหวะที่เหยียบคันเร่งครับนี่ลื่นไหลได้ดีเลย แต่มันก็ไม่ได้แรงถึงกับว่าหลังติดเบาะแต่ว่ามันเป็นความเร็วแบบวาร์ปออกไปอ่ะใช้ได้เนี่ยความรู้สึกเหยียบมาแป๊บเดียว103แล้วซึ่ง top speed ของเจ้าคันนี้เนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือความเร็ว top speed ของเขา แต่เหยียบแป๊บๆนี่วิ่ง 120 103 สบายโหมดนี้โอเคเลย เป็นโหมดปกตินะครับ ใช้งานได้ทั่วไปไม่ว่าคุณจะขึ้นเขาลงเขาคุณใช้โหมดนี้สบาย เอาจริงโหมด eco ก็ขึ้นเขาลงเขาได้ มาลองในโหมดที่แรงที่สุดครับ ในรถคันนี้ก็คือโหมดสปอร์ต ทันทีที่เรากดโหมดสปอร์ตนะครับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็คันเร่งของเราเนี่ยจะไวขึ้น เหมือนรอบมันจะประมาณว่าเราไม่ต้องรอรอบอะเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเดี๋ยวผมจะเหยียบนะ 3 2 1 ไป เนี่ยมันจะแรงกว่า คือมันจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนในกรณีที่เราจอดอยู่นิ่งแล้วเรากระแทกออกตั้งแต่ออกตัวอันเนี้ยโหมดสปอร์ตจะพุ่งเลย แต่พอเราเคลื่อนตัวมาแล้วอ่ะมันก็ดูเหมือนไม่ค่อยวาร์ปมากใช่ไหมแต่เนี่ยคือเหยียบแป๊บเดียวก็มา120ละนี่ผมแค่กอคันเร่งนะครับความเร็วก็มา 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงละถือว่าเป็นโหมดที่เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้เวลาเราเร่งรีบนะครับมุดซ้ายมุดขวา แต่มันก็จะแลกกับอัตราสิ้นเปลืองพลังงานที่มันมากขึ้นด้วย ถ้าไม่จำเป็นผมไม่แนะนำให้วิ่งในโหมดสปอร์ตนะเพราะไฟในรถของคุณอ่ะมันจะหมดได้ไวขึ้น แล้วก็ยังมีในโหมดอัตโนมัติครับนี่อ่ะจิ้มเข้าไป โหมดอัตโนมัติเนี่ยก็เป็นโหมด auto ของรถคันนี้เขาก็จะคำนวณให้เองว่าควรจะใช้คันเร่งยังไงประมาณไหน ซึ่งในโหมดนี้มันก็จะใกล้เคียงกับในโหมด normal ประมาณนี้ และนอกจากนี้นะครับเรายังมีโหมดคันเร่งอัจฉริยะด้วย หรือว่าที่เรารู้จักกันในโหมด One Pedal นั่นเอง วิธีการใช้งานนะครับให้อยู่หน้าจอปรับโหมดนี้แหละ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนี่จะมีคำว่าคันเร่งอัจฉริยะกดเข้าไป หลักการทำงานของโหมดนี้ครับจังหวะที่เรายกคันเร่งเดี๋ยวผมจะลองขับไปก่อนนะ ยกคันเร่ง จะเหมือนกับว่ารถมันเบรกเองทั้งที่ผมไม่ได้เบรกนะแค่ยกคันเร่งเนี่ยมันจะทำแบบนี้จนถึงจุดหยุดนิ่งเลย และช่วงจังหวะที่เขากำลังหน่วงเนี่ยเขาจะปั่นไฟกลับเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่ ก็คือเป็นไฟฟรีที่เราแบบไม่ต้องไปชาร์จเลยนะเขาจะปั่นไฟกลับเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่เองนะครับโหมดนี้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยขับได้ง่ายขึ้นในช่วงที่คุณลงเขาคุณลงเขาคุณใช้ในโหมด One Pedal ตัวนี้หรือว่าโหมดคันเร่งอัจฉริยะ ตัวรถเขาจะหน่วงให้ได้ไฟฟรีกลับมา แล้วก็ลดการใช้เบรกด้วย อันนี้ถือเป็นข้อดีของโหมดนี้เลย แต่โหมดนี้เนี่ยหากใครไม่เคยใช้งานหรือว่ามาใช้งานใหม่ๆอาจจะรู้สึกงงๆกับตัวคันเร่งเขา เพราะถ้าคุณขับรถน้ำมันมาก่อน แล้วมาขับในโหมดนี้มันจะรู้สึกเวียนหัว เพราะว่าพอยกคันเร่งเหมือนมันจะหน่วงเบาๆ แต่ถ้าคุณใช้ระบบนี้จนชินแล้วคุณจะฟินกับมันมาก เพราะคุณไม่ต้องสลับเท้ามาเหยียบเบรกเลย คุณใช้คันเร่งอย่างเดียวเนี่ยอย่างตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะเนี่ยเขาหยุดให้เอง อันนี้เป็นความพิเศษของในโหมดนี้เลย ในเรื่องของการเก็บเสียงครับหากเราวิ่งที่ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเจ้าคันนี้เก็บเสียงได้ดี แต่ก็ไม่ถึงกับดีมาก แต่ถ้าใช้ความเร็วที่มากกว่านั้นแล้ว เราก็จะได้ ยินเสียงลมเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารให้เราเริ่มได้ยินบ้างสำหรับระบบช่วงล่างในรถคันนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ MacPherson Strut ครับส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam จากการใช้งานเนี่ยช่วงที่เป็นรอยต่อถนนหรือว่าเป็นทางขรุขระช่วงล่างซับได้ดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงกับว่ามันดีมากมันนิ่งมากและเมื่อเราเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยหากเราไม่ได้เปลี่ยนเลนเร็วๆหรือว่ากระทันหันตัวรถยังคงควบคุมได้ดีอยู่แต่ในกรณีที่เราแบบหักหลบหรือว่าเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนะครับตัวรถก็จะมีอาการโคลงเคงเล็กน้อยเป็นประมาณนี้ในส่วนของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัยนะครับในรุ่นเริ่มต้นนี้เนี่ยเขาก็ให้เป็น Adaptive Cruise Control มาแล้วนะวิธีการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยเราสามารถปรับเซตได้ที่ปุ่มฝั่งขวาของพวงมาลัยนะครับเมื่อเราปรับเซตไปแล้วรถก็จะวิ่งที่ความเร็วที่เราล็อกเอาไว้เมื่อคันหน้าเขาเบรกรถเราก็จะเบรกตามครับพอรถคันหน้าเคลื่อนที่รถเราก็จะเคลื่อนที่ตามจนถึงระดับ Cruise Control ที่เราตั้งเอาไว้และเรายังสามารถเว้นระยะห่างระหว่างรถเรากับคันหน้าเนี่ยได้4ระดับด้วยกันหากอยากให้มันห่างๆเราอยู่ระดับ4เลยหากให้มันชิดหน่อยก็มาระดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยครับเวลาที่เราต้องขับรถไกลๆทางยาวๆไม่ต้องเหยียบคันเร่งเองนะครับระบบตรงนี้เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเหลือการขับขี่ของเรานั่นเองส่วนระบบช่วยเหลืออื่นๆนะครับก็มีระบบช่วยความปลอดภัยคนเดินเท้าครับในกรณีที่เราขับรถอยู่แล้วมีคนเดินตัดหน้าที่ความเร็วต่ำเนี่ยเขาจะเบรกให้เองมีระบบแจ้งเตือนเมื่อเราขับออกนอกเลนครับเขาจะใช้กล้องตรงนี้ในการตรวจจับเส้นเลนถนนสมมุติว่าผมขับชิดเส้นเลนถนนแต่ผมขับชิดเส้นเลนนะ เห็นไหมเขาจะมีเสียงเตือนนะครับแล้วก็พวงมาลัยของเราเนี่ยมันจะมีอาการสั่นเล็กน้อยเพื่อเตือนให้เรารู้ว่าเรากำลังจะออกจากเลนแล้วนะซึ่งระบบพวกนี้เราสามารถเข้าไปปิดได้ถ้าเรารำคาญหรือว่าจะให้มันเตือนแค่เสียงอย่างเดียวก็ได้หรือจะให้มันสั่นอย่างเดียวก็ได้และเมื่อเราใช้ความเร็วมากกว่าที่กฎหมายกำหนดเขาก็จะมีเสียงแจ้งเตือนคล้ายๆกับเสียงเมื่อกี้เหมือนกันเราก็สามารถเข้าไปเปิดปิดระบบได้และเรายังสามารถเลือกความไวในการเตือนได้ด้วยครับว่าจะให้มันต่ำมาตรฐานหรือว่าสูงนะครับถ้าต่ำเนี่ยก็คือเขาจะเตือนช้ามาตรฐานก็คืออยู่ในระดับกลางๆส่วนสูงเนี่ยก็คือเอะอะก็คือเตือนเลยครับแล้วตอนนี้เราก็วิ่งมาระยะทาง55กิโลเมตรแล้วแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 53% จาก 67 ก็ใช้ไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ 14% กับ55กิโลเมตรก็ถือว่ากินไฟไม่เยอะนะมาเรามาดูกันว่าอันนี้เฉลี่ยแล้วเท่าไหร่กินไฟเฉลี่ยอยู่ที่ 14.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรก็ถือว่าไม่กินนะเพราะว่าความเร็วที่ผมใช้เนี่ยก็ใช้ความเร็วประมาณ100 120 แล้วก็มีเร่งในโหมดสปอร์ตด้วยนะครับตอนที่เราทดสอบกันไปพอถึงช่วงนี้เนี่ยรถมันเริ่มชะลอตัวก็จะใช้ความเร็วยืนพื้นประมาณ 80-90 โหมดที่ใช้ขับหลักๆนะก็จะเป็นโหมด normal แต่ว่าผมใช้ตัว one pedal ไปด้วยมันก็เลยประหยัดด้วยครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับด้วยระยะทาง 104 กิโลเมตร ผมใช้ไฟไปเนี่ยอัตราเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 14.6 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตร เมื่อเราหารออกมาแล้วนะครับก็จะเท่ากับว่าไฟ 1 หน่วยวิ่งได้ที่ระยะทาง 6.8 กิโลเมตรครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยระยะทางต่อ 1 กิโลเมตร เราจ่ายเงินค่าไฟไม่ถึง 1 บาท ถามว่ามันประหยัดไหมนะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งการใช้งานของผมเนี่ยผมจะยืนพื้นมาอยู่ที่ประมาณความเร็ว 100ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นการใช้งานจริงไม่ได้ขับเน้นประหยัดเลย แต่ถ้าใครเท้าเบากว่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าได้ตัวเลขที่มันดีกว่านี้ด้วย และถ้าถามว่าถ้าขับแบบผมเนี่ยถ้าชาร์จเต็มร้อยใช้ไฟเหลือศูนย์จะได้ประมาณกี่กิโลเมตร ที่ผมได้ลองคำนวณนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 400 กิโลเมตร อันนี้เป็นการขับขี่แบบปกติทั่วไปเลย ถ้าคุณเท้าเบาผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณ 400 กว่าด้วย ก็ถือว่าเจ้า ORA Good Cat ในรุ่น Pro หรือว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับก็ได้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่มันครอบคลุมการใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีให้เท่ากับในรุ่น Ultra หรือว่ารุ่น GT แต่สิ่งที่เขามีให้เนี่ยผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานละในราคา 799,000 บาท คุณไม่ต้องเสียแพงกว่านั้น แต่คุณก็ขับไปไหนมาไหนถึงที่หมายได้เหมือนกันได้แบตเตอรี่ขนาดเดียวกัน แต่ว่าประหยัดเงินไป 100,000 บาท แต่ถ้าคุณยังคิดว่ารุ่นนี้ออปชันมันยังไม่พออยากได้ออปชันที่มันแน่นมากกว่านี้ อยากได้ wireless charge อยากได้ระบบ V2L หรือว่าระบบความปลอดภัยอื่นๆ คุณก็เสียเงินเพิ่มอีก 100,000 บาท ไปเอารุ่น Ultra ก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ความแรงที่มากขึ้น หรือว่าความสปอร์ตที่มากขึ้น ก็ไปซื้อในรุ่น GT ครับ 1,099,000 สำหรับการทดสอบในครั้งนี้ครับ เอาเป็นประมาณนี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าคุณอยากรับชมตัวจริงของรถ ORA Good Cat คุณสามารถไปรับชมได้ที่โชว์รูม Great Wall Motor ทุกสาขาทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ Autospinn ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ